เรียบร้อยจากคลิปที่แล้วนะครับ อย่ามาตัดรวมกัน โดนหลอกซื้อน้ำยาทาปูน สุดท้ายโค่นห่วยเลย หมดไป3กระป๋อง เกือบพันเนี่ย ไม่ได้อะไรขึ้นมา ทีนี้ก็มาซื้อดูกระเบื้องเพราะจริงจะปูกระเบื้องได้ของมันเยอะย้ายของไม่ได้ กระเบื้องก็ถูกๆก็ตารางเมตรละ70-80 บาทเนาะ ตรงนี้มัน6 5 30 30 ตารางเมตรก็ตก ก็ประมาณ 3-4 พัน เป็นกระเบื้องค่าช่างอีก 3,000 ก็ประมาณ 6-7 พัน แต่ช่างคงเอาเป็นหมื่นนะรวมๆแล้วค่าของ อ่ะไปดูกระเบื้องยางกระเบื้องยางที่มันมีกิ๊บล็อกอะ ที่มันขนาดเนี้ยสัก5 มิลอะสวยนะผมปูในบ้าน ผิวมันดีมากแข็งมาก ตารางเมตรละ300 339เอาเป็นหมื่นอีก ปูเสร็จทะลุ 15,000 พอดีกัน ก็เห็นเป็นมีกระเบื้องยางแต่กระเบื้องยางแบบปูพรมนะแต่สุดเนี่ยผมนึกว่ามันจะหนากว่านี้ไปประมาณมันก็คือเสียน้ำมัน หมดเนี่ย30 ตารางเมตรเสียไป1,000 กว่าบาทเอง ใช้ชั่วคราวไปก่อนแต่คงจะอยู่ชั่วโคตรนะดูท่าแล้ว ก็ปูไปก่อนส่วนที่ปูเนี่ยข้างในมันปูไม่ได้เห็นไหมมีของวางอยู่ยกไม่ไหวอะนะของหลายตัน เราก็ให้ปูไปก่อนเดี๋ยววันไหนของหมดแล้วเราก็ช่างมาปู เสือน้ำมันนี่ก็ไปปูที่อื่นได้ปูอะไรก็ได้ปูห้องเช่าปู ห้องคนงานอะไรเงี้ย